One day with ซี อี โอ เราจะไปทัวร์ทั่วประเทศกัน สามร้อยหกสิบห้า วันที่ test product นี้มา น้ำหนักลดไป สาม โล
ชิมทุกรสชาติไปทุกที่ที่เขาบอกว่ามีวัตถุดิบดี หลายตัวที่นำเข้ามารอเป็นเดือน
วันนี้ทดลอง product กัน เราจะมาเลือก product ด้วยกัน ไปดูกัน Morning สวัสดีค่ะ เอ๊ะ จะไม่ใช่เวลา Morning หรือเปล่านะคะ แต่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHERRYCHU Channel วันนี้นะคะเชอรี่จะพาไปทัวร์ เป็นการทัวร์ชิมรสชาติ จะไปหลายจังหวัดมาก เราจะไป test product กว่า สองร้อย ชิ้นด้วยกัน ไปทดสอบกันเลยว่าตัวไหนดีตัวไหนต้องปรับกันค่ะ
อืม สิบห้าก็ยังเข้มข้นอยู่นะ กี่แคลไม่รู้เนี่ย อืมนมกล้วยอร่อย สูตรนมกล้วยไต้หวัน เกาหลี
วันนี้นะคะก็มาถึงคลังของกอรี่แล้วต้องบอกว่าไปชิมรสชาติมาหลายที่มาก เพราะว่าชีต้องการรสชาติที่ทุกคนทานได้แน่นอน แล้วก็แคลต่ำได้รสชาติที่ต้องการแล้วเนี่ยเราก็จะมาคุยกับ partner เราว่าเราสามารถที่จะเอารสชาติเนี้ยมา blend กับตัวนี้ได้หรือเปล่า เพื่อที่จะทำให้สามารถดีท็อกซ์ได้ด้วย แล้วก็เห็นผลจริงมาใช้กับสารสกัดที่เป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้หรือเปล่า นี่สต็อกแน่นมาก เดี๋ยวเชอรี่จะไปคุมงานก่อน แล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะคะ Product Tasting Day ทาดา ตอนนี้ต้องบอกว่าจริงๆ Test Product Day เสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ สองร้อย กว่าชิ้น แต่ว่าก็จะมีบางโรงงานที่เขาห้ามเข้าโรงงาน ในช่วงนี้เชอรี่ก็จะเข้าไป brief เฉยๆ แต่ไม่ได้ไปชิมที่โรงงาน ก็อันเนี้ยนำเข้ามาทั้งหมดเลยเชอรี่ request ประมาณเดือนกว่ากว่าจะได้ตัวนี้เลย เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ
เยอะมากเลยทุกคนดูสิ อ่ะ นับหนึ่งสอง
สิบรสชาติพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมพร้อมกันเลยค่ะ
ปฏิบัติการชิมรสชาติจากสูตรที่เราต้องการ ก็เอาอย่างละซองออกมาเลย
พนักงานทุกคนของเชอรี่ต้องชิมสินค้าตัวนี้ มีการทำ test อะไรอย่างเงี้ย อันนี้นะคะ บางรสชาติมันก็จะเป็นรสชาติเดียวแต่เชอรี่ทำให้มันเป็นสอง texture เลย เดี๋ยวเราไปลองชิมแต่ละอัน
คือถึงรสชาติจะอร่อยแต่ texture ที่แตกต่างกันก็อาจจะทำให้รสชาติที่แตกต่างกันไป
ต้องให้น้ำที่มันเท่ากัน
ต่อมาเราก็จะมีตะเกียบนะคะที่เอาไว้คน จริงๆมันต้องเป็นแท่งแก้วแล้วก็คน แต่ว่าวันนี้เราไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ตะเกียบคน
ลุย โดยถ้าตัวไหนเนี่ยเชอรี่เทไปแล้วปุ๊บเชอรี่ก็จะเอาซองเนี่ยไว้ข้างล่าง โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะคะ จะบอกว่าอันนี้มีทุกรสชาติเลยให้ทุกคนดูก่อน นี่ทุกรสชาติจริงๆนะคะ แล้วก็ทุก texture เดี๋ยวเชอรี่จะคนก่อน และที่เชอรี่จะมาชิมคือรสชาติที่เชอรี่ request มานานมาก นั่นก็คือนี่ค่ะ น้ำสีเหลือง อุ้ย หกหก หืม รู้สึกดีที่เฝ้ารอคอยมาก อร่อยมาก สดชื่นมาก อันนี้คือเลมอนนะคะ อันนี้กลิ่นหอมมาก อันนี้แอปเปิลองุ่นหุยอร่อยมาก ตัวนี้เชอรี่ request ไปเป็นแอปเปิลเขียวนะคะ สีแดงตัวนี้เป็นผลไม้รวม สีจะเป็นข้นๆแบบนี้เลย กลิ่นเปรี้ยวมาก ไม่ใช่กลิ่นตัวเปรี้ยวนะ <laughs> เป็นกลิ่นแบบสดใส fresh fresh เปรี้ยวๆ อืม อันนี้มีความจืดมาก มันมีหลายผลไม้มาก มันมีสับปะรดด้วยเชอรี่รู้สึกแล้วก็จะมีเบอร์รี่นะคะ อืม อันนี้อร่อยมาก ส้มสีเลือด เป็นส้มยูสุ เขาบอกว่าเป็นส้มที่มีวิตามินซีสูงที่สุดอะ ส้มสีเลือดจริงๆ ตัวเนี้ยบางตัวมีแต่งสี แต่บางตัวเชอรี่ request เลยว่าไม่ใส่สี อันนี้อร่อยมาก มันคือรสอะไรอะ อ๋อ นี่ไง มันคือส้มสีแดงกับพันช์หืม คือสดชื่นมาก มันมีความเปรี้ยวในตัวของมันเองแล้ว fresh มากๆ เหมือนกินแล้วรู้สึกไม่อ้วนอะ เราจะไปตัวนี้เลย
จะเป็นรสชาติ อ๋อ ตัวนี้คือลิ้นจี่
เชอรี่ให้ดูสีลิ้นจี่ไม่ได้แต่งสี ตัวนี้เป็นสีของเขาเลย อืม กลิ่นมันมีความลิ้นจี่สูงมาก อืม อันนี้เรา request เองไม่อร่อยเลยอ่ะ แต่ ไม่ได้ นี้ตัดค่ะ ออกค่ะ เชอรี่ชอบสีเหลืองสุด อยากให้มันเปรี้ยวกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ ทีนี้เราจะไปลองเนื้อที่มันเป็นเจลลี่แล้วกัน เจลลี่มันจะมีความข้นอย่างเงี้ยทุกคน เอาไปแช่เย็นคืออร่อยมาก แต่ว่าตามการใช้ชีวิตของทุกคนอ่ะ คือเทปุ๊บแล้วอยากกินปั๊บเลยถูกปะ ชิมแล้ว เอาจริงรู้สึกว่ามันข้นไปอ่ะ ในชีวิตประจำวันเราชอบกินน้ำแบบใสๆอ่ะเนาะ คือความเจลลี่อ่ะมันมันหยุ่ยอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นที่เรา request ไปเนี่ย จริงๆต้องบอกว่าลอยตัวเจลลี่นี่แหละมันนานมาก แต่ดันไม่ชอบเจลลี่อ่ะ ต่างประเทศเขาชอบกินเนี่ยนะ อย่างอินโดเองหรือว่าฝั่งยุโรปอ่ะเขาชอบอะไรที่มันเป็นเจลลี่ไม่ได้เป็นน้ำที่เป็นแบบน้ำหนืดๆนิดนึง แต่ว่าเชอรี่แอบรู้สึกว่าเป็นน้ำอร่อยกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะ ก็ตัวที่เชอรี่ชอบเนี่ยจะมีตัวเลมอนแอปเปิลเขียวรสส้มยูสุแล้วก็เป็นองุ่นเชอรี่ก็ชอบ แต่เดี๋ยวจะให้ตัวเนี้ยกับทีมชิมด้วย ไม่ใช่แค่เชอรี่ชิมคนเดียวนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าจริงๆรสชาติจะเป็นรสชาติไหน ซึ่งก็ต้องรอติดตามชมว่าจะเป็นรสชาติไหนใน อี พี ต่อไปนะคะ ไปแล้ว